สวัสดีครับอาณาจักรท็อปฮิตบิ๊กไบค์สายสปอร์ตขวัญใจวัยโจที่รักความเร็ว และเสียงอันทรงพลังที่วัยรุ่นโปรดปราน 10 อันดับบิ๊กไบค์สายสปอร์ตยอดนิยมในสังคม biker นะครับสำหรับคลิปนี้เราไม่ได้มาจัดอันดับ หรือว่าเจาะลึกถึงตัวเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะครับแต่เราพามาดูความสวยงามและราคาที่ดุดันไม่เกรงใจใคร พร้อมกันแล้ว let's go อันดับ 1 BMW S1000 RR New BM S1000 RR ปี 2023 นี้นะครับ รถจักรยาน Big Bike Class Super Sport จาก BM Motorrad นะครับ ที่มาพร้อมกับการอัปเดตภายในและภายนอกด้วยดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น และการปรับจูนเพื่อประสิทธิภาพด้านการทำงานของเครื่องยนต์ที่ดียิ่งขึ้น ยังคงเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับขนาด 999 ซีซี ยังคงใช้เป็นเครื่องยนต์เดิม 4 สูบพกพาแรงม้ามาถึง 210 ตัว เพิ่มเติมด้วยลวดลายและสีสันใหม่สำหรับรุ่นปี 2023 นี้นะครับสำหรับ BMW S1000 RR ปี 2023 ครับมี 2 เฉดสีให้เลือก จะมีสีดำที่ดุดันถูกใจวัยรุ่น แล้วก็จะเป็นสีแดงนะครับ ราคาเริ่มต้นเปิดที่ 984,000 บาท ส่วนตัวท็อปของรุ่นนี้นะครับก็จะอยู่ในราคาที่ 999,000 บาท อันดับ 2 Kawasaki Ninja ZX-10R สปอร์ตเต็มขั้นซึ่งมาพร้อมระบบกันสะเทือนอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่นะครับ ที่ก้าวหน้าและล้ำสมัยที่สุดจาก Kawasaki มาพร้อม character ใหม่ด้านการซับแรงอันเหนือชั้น คือสิ่งที่มอบความสบายในการใช้งานทั้งบนถนนและในสนามแข่งกันเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมขุมกำลัง 4 สูบเรียง 998 ซีซีอันทรงพลังให้กำลังสูงสุดถึง 203 แรงม้าสำหรับ Kawasaki Ninja ZX-10R มีให้เลือกถึง 6 รุ่นย่อยกันเลยทีเดียว พร้อมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 79,000 บาท คือ Kawasaki Ninja ZX-10R Standard คือรุ่นน้องที่สุดนะครับ ส่วนรุ่นท็อปที่สุดก็จะเป็น Kawasaki Ninja ZX-10R มาพร้อมราคาที่ก้าวกระโดดไปถึง 998,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่ 3 Yamaha YZF R1 Big Bike Class Super Sport พันเก่งจากค่าย Yamaha ที่ได้รับการถ่ายทอด DNA มาจากรถจักรยานยนต์รุ่น YZR-M1 นะครับ มาตรฐานการแข่งขันระดับโลก MotoGP กันเลยทีเดียว เร้าใจด้วยขุมกำลังเครื่องยนต์อันทรงพลังขนาด 998 ซีซี 4 จังหวะ 4 สูบเรียง เครื่องยนต์ให้พละกำลังสูงสุดที่ 200 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับ ผสมผสานการทำงานด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยพร้อมดีไซน์สปอร์ตแบบเต็มที่ เน้นความเพรียวบางให้อารมณ์ขับขี่ที่ปราดเปรียวเพิ่มเติมด้วยสีสันและลวดลายใหม่ล่าสุดนะครับในราคาเริ่มต้นที่ 899,000 บาท คือรุ่น Yamaha YZF R1 และตัวท็อปสุดของรุ่น Yamaha R1M นะครับในราคา 1,199,000 บาท อันดับ 4 Honda CBR 1000 RR Fireblade สปอร์ตดุดันอย่างเต็มรูปแบบนะครับสำหรับ CBR 1000 RR Fireblade ปี 2023 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่โฉบเฉี่ยวเร้าใจโดดเด่นเป็นที่ 1 ด้านการควบคุม แรงทรงพลังพร้อมพุ่งทะยานได้อย่างแม่นยำนะครับที่พัฒนาใหม่ทั้งระบบออกแบบ fairing ใหม่ให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจากอากาศให้น้อยที่สุดด้วยนะครับให้รถมีความมั่นคงมากขึ้นทั้งในช่วงความเร็วสูงและขณะเข้าโค้ง มาพร้อมเครื่องยนต์ 998 ซีซี 4 สูบเรียง ให้กำลังสูงสุดถึง 200 แรงม้ากันเลยทีเดียว มาพร้อมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 999,000 บาท ตัวท็อปสุดของรุ่น หรือว่าตัวแจ่มที่สุดในรุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,119,000 บาท อันดับที่ 5 Suzuki GSX R 1000R รถสปอร์ตสุดแรงจากค่าย Suzuki อีกหนึ่งคัน โดยมีรูปทรงปราดเปรียวตั้งแต่หัวจรดท้ายกันเลยทีเดียวนะครับ ตามหลักอากาศพลศาสตร์ มีระบบกันสะเทือนโช้คหน้าแบบทันสมัยกันเลยทีเดียว และโช้คหลังมีเทคโนโลยีสร้าง balance ซึ่งช่วยซับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างดีเยี่ยม มั่นใจทุกการขับขี่มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ 4 สูบ ปริมาตรกระบอกสูบนะครับอยู่ที่ 998 ซีซีพกพาแรงม้ามาถึง 202 ตัวกันเลยทีเดียว Suzuki GSX R1000 มีให้เลือกถึง 2 รุ่นย่อย คือรุ่น Suzuki GSX R1000 Standard ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 709,000 บาท ส่วนตัวท็อปสุดของรุ่น Suzuki GSX R1000 มาพร้อมราคาที่ 711,000 บาท ราคาสมน้ำสมเนื้อกันเลยทีเดียว อันดับที่ 6 Ducati 1299 Panigale S Big Bike สุดเท่สวยตั้งแต่หัวจรดท้าย ติดตั้งแพ็กเกจอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ทั้งคัน ซึ่งประกอบไปด้วยระบบ ABS ควบคุมในโค้งและระบบเกียร์สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว และยังมีระบบ Engine Brake Control ถูกปรับให้มีการทำงานอัตโนมัติ จึงสามารถเปลี่ยนขนาดยางและอัตราทดเฟืองท้าย สามารถปรับแต่งเองได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เครื่องยนต์ 4 จังหวะ L-Twin ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 205 แรงม้าปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 1,285 ซีซีนะครับ Ducati 1299 Panigale มีให้เลือกถึง 2 รุ่นย่อยตัวเริ่มต้นของรุ่นนี้นะครับก็คือ Ducati 1299 Panigale Standard ราคาอยู่ที่1,400,000 ส่วนรุ่นท็อปสุดของ Ducati ก็คือ 1299 Panigale S มาพร้อมราคา1,800,000แรงทั้งรถแรงทั้งราคา อันดับที่ 7 Yamaha YZF R1M สุดยอดซุปเปอร์ไบค์แห่งยุคที่สืบทอด DNA จาก YZR M1 ตัวแข่งใน MotoGP นะครับผสานเข้ากับเทคโนโลยีควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ช่วยให้คุณสามารถควบคุมรถได้ง่ายยิ่งขึ้น รวมไปถึงระบบกันสะเทือนปรับด้วยไฟฟ้าตัวถังคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาจริงๆนะครับ และระบบเบรกที่ทรงพลังมาพร้อมเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 4 สูบเรียง พิกัด 998 ซีซี ราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 899,000 บาท และตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับราคาอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะครับ อันดับที่ 8 Ducati Panigale V4 มาดูสปอร์ตของค่าย Ducati อีกสักคันหนึ่งครับหลังปล่อยให้คู่แข่งพากันตีตื้นพัฒนารถไกลเข้ามาทุกทีนะครับในที่สุดก็ถึงเวลาสักทีที่ทางค่าย Ducati จะต้องปรับโฉม Ducati Panigale V4R รุ่นใหม่ในปี 2023 นี้ครับออกมาเพื่อหนีคู่แข่งเหล่านั้นให้ก้าวล้ำไปอีกกันสำหรับ Ducati Panigale V4R ปี 2023 มาพร้อมกับการปรับปรุงใหม่ในหลายๆด้านที่เรียกได้ว่าน่าจับตามองเป็นอย่างมากโดยจุดขายสำคัญที่สุดของมันในครั้งนี้ก็คือเรื่องเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนจากเดิมจาก Ducati 1299 Panigale S ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายที่ใช้แบบ L Twin นะครับ รุ่นนี้ก็จะใช้แบบ V4 90 องศาจะใช้เครื่องยนต์แบบเอียงความจุ 998 ซีซีจึงทำให้เครื่องยนต์ลูกนี้นะครับสามารถรีดกำลังสูงสุดได้ถึง 218 แรงม้าถ้าหากมาพร้อมชุดแต่ง full option รถแข่งสามารถดันได้ถึง 240 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกลไกระบายความร้อนด้วยน้ำหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาอีกด้วยลดแรงต้านการเอียงและจุดระบบแบบ Twin Plus เหมือนตัวแข่ง MotoGP และนอกจาก 2 ระบบข้างต้นนี้แล้วนะครับในปี 2023 Ducati Panigale V4 ยังได้มีการพัฒนาระบบ Ducati Traction Control และคันเร่งไฟฟ้าซึ่งระบบ Traction Control จะมีการเพิ่มการคำนวณของแกน IMU ที่ติดตั้งบนตัวรถจะส่งผลให้ระบบการยึดเกาะบนถนนของตัวรถเมื่ออยู่ในลักษณะเอียงมีการยึดเกาะที่ดียิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับสีเดียวให้เลือกคือสีประจำตระกูลของ Ducati สีแดงมาพร้อมกับราคาค่าตัวอยู่ที่ราวๆประมาณ 1,674,000 บาท อันดับที่ 9 Honda CBR 650R ค่ายปีกนกส่งเข้าประกวดเป็นรถที่นิยมพอสมควรเพราะราคาที่จับต้องได้ง่าย New Honda CBR 650R นะครับโฉมปี 2023 Sport Full Fairing ที่ได้รับการปรับสีสันใหม่ให้ดูดุดันด้วยกราฟิกที่โดดเด่นและสีสันที่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นตรงตัวกับรูปทรงที่ให้ความบึกบึนผสมผสานความแรงจากเครื่องยนต์4สูบเรียงและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยพกพาขุมพลังมาถึง 649 ซีซีจ่ายน้ำมันเครื่องเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ให้พละกำลังสูงสุดถึง 95 แรงม้าผู้ขับขี่ CBR 650R นะครับสามารถมั่นใจได้เลยนะครับในระบบเบรก ABS 2 Channel ในล้อหน้าพร้อมดิสเบรกคู่ดีไซน์สวยหรูกันเลยทีเดียวมาพร้อมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 324,300 บาทในราคาเริ่มต้นนะครับและตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับมาพร้อมราคา 333,500 บาทเป็นราคาที่น่าจับต้องมากจริงๆเลยนะครับ อันดับที่ 10 Yamaha YZF R6 รถซุปเปอร์สปอร์ตไบค์คลาส 600 cc นะครับบิ๊กไบค์ที่ได้รับการดีไซน์ได้ออกแบบใหม่ให้ดูล้ำสมัยสวยงามและคล้ายกับรุ่นพี่ใหญ่อย่าง YZF R1 สำหรับตัว R6 นี้นะครับถือว่าเป็นการพัฒนาต่อยอดจากรุ่นก่อนๆได้มีการปรับปรุงเรื่องของการควบคุมตามหลักของเอโรไดนามิกด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ท่านั่งที่สามารถขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น โดยเจ้า New Yamaha YZF R6 ปี 2023 นี้นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ 599 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 จังหวะ 4 สูบ พกพาแรงม้ามาถึง 91 ตัวกันเลยทีเดียว นับว่าเป็นอีกหนึ่งโมเดลในคลาส sport bike ไซส์กลางในพิกัด 600 ซีซีนะครับ น่าใช้สำหรับผู้ขับขี่ที่ชื่นชอบพละกำลังที่มากับรูปทรงไม่ใหญ่โตนัก เน้นความเป็นสปอร์ตเต็มตัวพร้อมด้วยเทคโนโลยีจากสนามแข่ง MotoGP มีเลือกถึง 2 สีได้แก่สีดำและก็สีน้ำเงิน มาพร้อมราคาสมน้ำสมเนื้อกันเลยทีเดียวนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 549,000 บาท สปอร์ตเท่ๆดุดันไม่เกรงใจใคร ดูและถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หากผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย